สวัสดีครับ วันนี้พามาชมต้นมะริดอีกแล้วครับ ต้นมะริดในสวนเราเนี่ยมีแค่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะครับ แต่ว่าให้ผลผลิตจริงๆอ่ะมีแค่ต้นเดียวนะครับ นี่ก็คือต้นข้างหลังเรานี่เองนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหมดฤดูของเขาแล้วนะครับ ก็เลยออกออกผลน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังออกนะ นี่ เห็นไหมเห็นไหมนะครับ นี่ ออกก็ออกอยู่แต่ออกไม่เยอะนะครับบางคนถามว่าปลูกติดบ้านได้ไหม ปลูกติดตึกได้ไหมนี่ ให้ดูเลย ผมปลูกติดตึกเลยนะครับ ก็คือปลูกติดกันเลยห่างแค่ประมาณเมตรหนึ่งปลูกได้นะครับ เพราะว่ามะลิเนี่ยรากเขาลงดินนะครับ ไม่ไม่ทำลายโครงสร้างบ้าน มาดูกันว่าตอนนี้ที่สวนเรามีไซส์อะไรบ้างนะครับ นี่ต้นมะลิเรา อันนี้ขนาดแรกในสวนเรานะครับ ต้นละแปดสิบบาทไม่รวมส่งสูงไม่เกินยี่สิบเซน ค่าส่งหนึ่งกล่องใส่ได้สิบสองต้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งซื้อครบสิบสองต้นเก้าร้อยห้าสิบส่งฟรี รุ่นนี้สูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ ต้นละสองร้อยบาท ไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งหนึ่งกล่องใส่ได้หกต้นสองร้อยบาท ใส่กล่องยาวนะครับ รุ่นนี้รุ่นถัดมานะครับ ต้นละ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ สูงประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรขึ้นไปอายุปีกว่านะครับ รุ่นนี้ก็แบบลงดินได้เลยนะครับ เนี่ยเราเลี้ยงแดดแล้ว และรุ่นสุดท้ายในสวนเราต้นใหญ่สุดนะครับ นี่ ต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ รุ่นนี้สูงไม่เกินสองเมตร อายุประมาณสองปีกว่านะครับ ไปปลูกประมาณไม่เกินสองปีให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดสี่ขนาดให้เลือกตอนนี้ในสวนนะครับ มามาเลือกชมกันได้นะ แต่ช่วงนี้มะลิอาจจะออกผลเริ่มลดแล้วนะครับ ก็คือเริ่มเริ่มหมดฤดูเขาแล้วนะครับ